จ้า อย่าไปอีหน่อยไปที่จังไหนอีหน่อยไปซะ ไปอยู่บ่
โอ้ยป้าไปหาเห็ดเพาะหมองพระลาน
ไป
อันให้ไอ้สีไปหา
หมอเนาะ
หมอเคยไปหาน่ะฮะ หมอเคยไปหาน่ะว่าเมื่อก่อน
ไป
ฮะ มันไหนเห็ดเผิงแม่นี่
อยู่ไส
ไปหาอยู่แถวไห้พญตีเนี่ยมันได้ถุงหน่อยหนึ่ง
หมอมันไปมาแล้วเด้
ไปมาน่ะไปแล้วไม่มีเวลาไปหาเห็ดเลย
ไป
สร้างอย่างเดียวเว้ยไปหาเห็ดแต่อันแต่เช้าเช้า
เด็ก เออเอารถเอาจอยไปไป
เห็ดงู พี่สาวก็แวะกลับมามีจอยไปหนังไปหาพระลานให้ยายสีไปหนีไปอยู่เจ้า
ไป ไปอยู่รถอยู่เสียง มันไปใส่อัน รถที่บ่ได้ไปที่ไหนเขาขวางไป
ไปมารถ
ไม่เหมือนรถอยู่
ก็เดือน
ไม่ไปใส่อันนี้เราไม่บอก
ก็เดือนละ
เดือนเดียว
โอ้ย2 เดือนที่มาถาม2 เดือน3 เดือน คนนี้มันเป็นปีอยู่มันมาถามอยู่บอกมาหยุดรถกูเมา
เป็นอย่างนี้ไม่เสียทีนี้ไม่เสียสิ่งมันก็บ่ได้
เสียกันยังว่าไปเสียตายจังไปเสีย
บ่ายเนาะเอามาบ่หลอกบ่ายแล้วเนาะมันไปอยู่จนฟัง
ไปดูจังคำดอก โอ้ย หาพระลานที่จะหันกลับมาไปหาไอ้
พระลานตัวใดสิไปหาพระลานตัวใดเสีย
ให้ยายสีไปหันมันมาจอดรถมันมาจอดรถ นี่จอยเขายางเลยถือว่าท้องเก่าบ่เจ็บขา
ยายสีมอง ขึ้นไปหันน่ะ
มองอาหารจ่ายไปหันมอง หาหมูก่อนนั่น
หามือนั่น
หมูก่อนน่ะ
ความไปหันตัวละเขาจอดไปหันเขาก็ไปทางผียางบ่ต้องขึ้นไปหันยางไปผีเลย
เออควรไปหัน เออ
มันจ่ายไปผี
จ่ายไปหัน
แต่ที่นี่อีกอยู่พระลานหนึ่งมีต่ออยู่แต่กี้ผู้เขาจื้อบ่ได้
มันจะไปไหนบ่
ผู้จะกอดนั่นไปหัน
มีจอยยางบ่ได้
โอ้ยสิไปหอดจ้า
เจ็บขา เจ็บขาเจ้า เจ้าไม่ต้องยางเลยรถตัวเรา
เออไปก็ไป หอดเที่ยงดอกไม้เฮาก็มาคนบ่หอดคำจังมื้อดอกละมั้ง
ก็บ่หอดซ้ำจังหนูหลงหวานมาหอดเที่ยงเขาหิวเขามาหอดเที่ยง ปั่นกินเขาอยู่เหียนซื้ออยู่ ห่อแต่ขนมไปพอรวมบ่ได้กินเขา ห่อแต่ขนมกับนมไป เรียกไปหาไอ้เผิงแล้วเพิ่นว่าออเดอร์เพิ่นใหญ่สั่ง2 โลเพิ่นว่า
ไปหาไสล่ะเฮ็ดเพิ่น
ไอ้เผิงก็สิหาแถวไปตีตัวมันยังได้ไปค่าเดียวมื้อเช้ามันยังได้สิได้ถุงหนึ่งสิได้50 บาท
คือบ่หาค่ะ
มันไปจะหาคือหยังมันอยู่ มันชวนไปหาไอ้พอไอ้พอ
มาหาเฮ็ด
มาจอดหาไอ้เผิงแล้วเพิ่นไปหาไอ้พอบ่ น้องมีเนี่ยเนาะ
มาหาเฮ็ด
ฮะ
เขาหาเบิดดอกเฮ็ดพอ
อันละก็ไปหาเบิดอันละคนแตกอื้อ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 
หาเฮ็ดพึ่งนั่นล่ะ
หาไอ้เผิงพ่อจะได้กินนี่ เฮ็ดพอก็อยากมันอะไร <laughs> เกียร์หยาเกียร์สาวพ่อโหลจะเจ็บมึง เกียร์จนว่ามันบ่ได้
อยากเอาอยู่บ่ ไหน ถุงหาถุงหาถุง หน่อย โทรศัพท์ก็บ่มีถุงใส่ โทรศัพท์ ฮะ
มาแล้ว ผู้แรกนี่หนออกหลายหลายทีนี้เนี่ยนี่พ่อนี่เลยออกหลายหนึ่ง
โอ้ย
ไปอยู่เลย
ให้กูไปนำแหน่เด้อ
ไปก็ไปทีละ
ถ้ากูได้ปน
เดี๋ยวบอกหลายหนึ่งเพื่อนเลย300-400มา3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
โอ้ย
อีพ่อไปเย่หนุนที่หนุนก็หน่อยเสียคนละโอ้ยหน่อยตัวเข้าไปเย่ก่อนเพิ่นเลย
โอ้ หักหนอ
ไป300-400
ไปหาเห็ด
ที่นู่น
อืม
จะหาเห็ดจะไปหาหยังล่ะบาดนี้
นะแม่ทุกอย่าง
ให้เฮ็ดหยังก็เอา แต่ละน้ำ
กลับมามาหาไอ้ผึ่ง
แต่ละกวดน้ำกูบาน
อืม
ให้เฮ็ดหยังก็เอา
ไปสาดหมอแก
เห็ดผึ้งเห็ดระโงกจักหน่อยเห็ดระโงกจักหน่อยเนาะ
กลับมา
ตอนนี้เห็ดเพาะเห็ดผึ้ง
อุ้ย ค่าไฟก็คือเสียหลายแต่มีนี่480 บาท
มีในแห่งคักตัว
กูเป็นพัน
ต้องคอยมาผ่านหนึ่งสาม เงิน380นี่มัน400โอ้ยวะ
หาเงินใส่เลยเสีย
หาเงินใช้ละเสียมันจะเอาเงิน10,000ให้เฮาใส่จะบ่มันคือสิเอาคักเอาแน่แต่ตัว
ถึงแล้วมันสิให้ใส่
ผู้เทียนเสีย 200ขึ้น200 200กว่า200กว่านี่มัน300 400
ปานนั้นอนุมัติอนุมัติแล้วยามใด
อนุมัติเอาเงินให้10,000มันสิเอาเงินค่าไฟเฮาไปหลาย
มันก็เอาเงินตัวนี้แล้วไปแจก
นี่วะ
<chuckles>
ค่าไฟขึ้นแพงพะโล้น้ำมันก็ขึ้นอิหยังก็ขึ้น
มันจะเอาเงินไหนมาให้กู <chuckles>
มันก็เอาก้อนนี้ล่ะ ไปให้หูจักบ่
กูหายไปหลายๆกินบ่เบิดหนักกระเป๋า หนักกระเป๋า
นะแล้ว บ่ตายหิวน้ำคอแห้งพอดีเอ้ย
พอหายไปขวดน้อยยังบ่เบิดจักเที่ย
ย่วยแหกบ่มีน้ำบ่
บ่มีก็ไปสิกินมัน
โอ้ยามันเป็นขายว่ายาสีแล้วยาฆ่าหญ้าเนาะเดี๋ยวมันกัดกิน
บ่ได้ห่อข้าวได้ละนอน
โอ้กูบ่ได้ห่อขนมติล่ะนี่ เอาห่อขามเสื่อมมันล่ะเอาเขาไปปั่นหน่อยนึงพอได้จำกินนำกัน
เนาะ ห่อข้าวก่อนห่อข้าว
กูบ่มีหยังห่อคือกันล่ะของบ่ห่อแล้วกูบ่มีหยังห่อ คือมันน้อยอย่างที่จะว่าตีสองหมากัดไม่ยินไม่เหลือ
ไผ
ตีสองไว้หมาจังหมาไผมากัดหมาอย่าเดินห้องตายแล้วไหลบ่กล้าออกมาขยะผี
โอ้โอ้ มันหมาบ่บ่ปัน
ฮะ
มันหมาบ่บ่
หมาบ่หรือปอบบ่ฮู้เด้
คือปอบบ่
ตีสองตีสามหมากัดหมาอย่าเดินมีเสียงเงี้ยข่อยปังบาดนึงคือจังคนมียาสติคือไผยาสติ แนวออกมาบ่เห็นไผพ่อคนหามลืม
ปอบหากินกลางคืน
ว่าปอบแล้วไม่ใหญ่อันพ่อใหญ่อัน พ่อใหญ่ย้องตายก็ยังอันนั้นไก่ไปเบิดเลย
<laughs> แบบบ่
ไก่ก็ตายนำ
เออ
ไก่ตายเบิดเลย
หือ
ขึ้นเฮือนใดก็ไปเบิดบ่น้อยโอ้ย
ไก่ตายเลย ไปเบิดเลย
อืมแม่นบ่จักหน่อยเอ้ย
เราไก่มาใหม่ที่ตูม
อืมแม่นบ่จักแม่นบ่จักหน่อย
แต่ปอเป็นแล้วล่ะ
อืม
โอ้ยไก่ยังตายคักตายแน่เราจะเอาไปจะเบิดถึงบ่
ไปทั้งคนทั้งไกลไปดิเบิดเว้ย <chuckles> เป็นตาย้านอยู่เด้
ไก่กูบ่มีผู้เบิ่งกูสิเอาไปก่อนว่า
ที่แม่นตัว
<laughs> บ่มีผู้เบิ่งให้กูสิเอาไปนำเด้อไก่ก็สิว่า
นี่เรื่องว่าเหงาอีกแล้ว ไก่บักหลายตัวหนึ่งเหงาอีกแล้วเพิ่นว่า
เนาะ มันก็สิจังซั่นตัว
จะรถจับไปบ่
บ่ไปเด้อ
มันต่ำบ่
ตัด
รถข่อยโซ่จังมันยันๆ
สูงน่ะ
กลับมาสิไปหาก็เสร็จเพลงอยู่หลานให้
ไปเขาไปเฮ็ด
แต่พอขี่ได้อยู่ดอกมันดังซื่อมันบ่ได้หยอด
มันบ่หยอดจักเทื่อ
มันยังหยอดจังหยอดเทื่อนึงน้ำมันเงียนมีอยู่บ่ได้หยอด
นี่กินข้าวแล้ว
อั่น ผักกับแจ่ว
น้ำเจียวป่นบ่
อืมเดี๋ยวตะปนนั่น สวัสดีครับ อะไร YouTube อึ่งบ่มีคนกิน อึ่งบ่มีคนกินแล่นเราก็เฮ็ดบ่แซ่บ กินสองคำมาว้ายเห็นจั่งซี้บ่กินหัวดีกว่ากินขาวๆไปจั่ง
คนขาวเลย
อืม
นี่พวกออกบ่เสร็จหรอกเพ่
อืม บ่แซ่บ อืม ว้ายยังบ่เผ็ด ชีวิตไม่มี ไรดี ชีวิตไม่มีไรง่าย ถ้ามึงอยากสบายมึงต้องดิ้นรน ไม่ต้องสู้กับใครหลายคน มึงสู้กับตัวมึงเอง
จะลบนี่จอย
ฮ้อนเอาเด้อหน่อยเนาะเฮ็ดออกหลายบ่คือ
ว่ามันคืออะไรเขาว่า เขาก็มีมา เขา
จะว่าของ
เขาไม่มาเขาใช่ก็บอก
ว้ากินข้าวคนเดียวครับผมขอบคุณที่ไลค์ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมไปทำคลิปสั้น อีกสักหน่อยก่อน ว้าเพิ่งกินข้าวเสร็จ ไปนี่ก็ไปลำบาก ว่าจะไป ไล่มัน นี่ไกลๆ ประมาณ100 150 เมตร ไล่มันแม่ไปทำคลิปซะหน่อย ว่าจะไปไล่มะม่วงหิมพานต์ไปไม่ได้ต้องใช้รถซาเล้งเพราะไล่มะม่วงหิมพานต์มันไกล3 กิโลกว่า ก็ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ประมาณแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ
เจ้ามันตาม